นิตยสารหวยล็อตงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่น ศูนย์ สาม เก้า เลขเด่นในตาราง ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า ในงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน เลขเด่น เจ็ด เข้าหลักสิบบน เก้า เข้าหลักหน่วยล่าง เจ้าพ่อปากแดงงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่น เก้า สาม หก ชุดสามตัว เจ็ด สาม หก สี่ แปด สาม แปด หก ห้า เลขชุดสองตัว สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่ สาม สาม แปด แปด สาม หก สาม สาม หก หก ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด หก ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขเด่นสองเข้าหลักร้อยหลักหน่วยบน ชุดสองตัว เจ็ด สอง เข้าสองตัวบน ผังเลขล็อก งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่นในตาราง สี่ สาม ห้า เจ็ด เก้า เลขชุดสองตัว ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขเด่นในตาราง สอง เข้าหลักร้อยหลักหน่วยบน เจ็ด เข้าหลักสิบบน ชุดสองตัว เจ็ด สอง เข้าสองตัวบน